สวัสดีค่ะ พบกับป้าเดือนชาแนลอีกแล้วนะคะป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณนะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะที่มาเป็นกำลังใจให้ตลอดมานะคะ ขอบคุณทุกๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะขอให้ เพื่อน FC ทุกคนที่ติดตามป้าเดือนอยู่มีความสุขมากๆ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ มีพลานามัยที่สมบูรณ์เนาะแล้วก็ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนพี่น้องจ๋าที่มาฟังป้าเดือนเมามอยอยู่สู่คลิปไปแล้วก็ขอให้พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงกันสู่ผู้สู่คนนะคะ พี่น้องจ๋าคิดเงินก็ขอให้ได้เงินนะคะ คิดทองก็ให้ได้ทองเนาะไหลมาเทมานะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้ป้าเดือนก็ได้ข่าวแล้วก็สะเทือนใจเนาะนะคะว่าหนุ่มลาวที่เขาปล้นร้านทองที่เมืองลาวเนาะแล้วเขาก็ปล้นมาหลายหนแล้วล่ะแล้วทีนี้ตำรวจลาวเขาก็จับไม่ได้ ครั้งนี้เนี่ยหนุ่มลาวคนนั้นน่ะเขาก็เข้ามาในเมืองไทยแล้วก็เอาของกลางเข้ามาด้วย เข้ามาได้ไม่นานตำรวจไทยเราก็จับได้นะคะ หลังจากที่จับได้แล้วก็ส่งคืนให้กับประเทศของเขาไป เพราะว่าเรื่องราวนั้นเกิดอยู่ที่โน่นเนาะไม่ได้เกิดที่บ้านเราใช่ไหมล่ะคะและอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่เรื่องของบ้านเราที่จะต้องไปเกี่ยวข้องกับเขาให้เจ้าหน้าที่เขาทำของเขากันเอง แล้วทีเนี้ยพอกลับไปได้ไม่นานก็ได้ข่าวว่า โจรลาวคนนั้นน่ะเสียชีวิตแล้วในคุกเนาะนะคะ เขาเสียชีวิตในคุก ทั้งที่เพิ่งจะกลับไปได้เมื่อสักวันสองวันเท่านั้นเอง แล้วก็การตายของเขาน่ะ หลายๆ คนบอกว่าตายแบบมีปริศนานะคะ แต่เรื่องนี้น่ะป้าเดือนจะไม่เข้าไปยุ่งเลยนะคะ เพราะไม่ใช่เรื่องของป้าเดือนเนาะป้าเดือนก็แค่พูดคุยอยากจะพูดคุยเรื่องนี้สักหน่อยหนึ่งเท่านั้นเอง แต่เรื่องที่เขาเป็นสาเหตุที่เขาเป็นอะไรตายหรือว่าเรื่องราวเขาเป็นมายังไง อันนี้นะป้าเดือนจะไม่เข้าไปยุ่งเนาะนะคะ แต่ป้าเดือนก็อยากจะบอกว่าหลายๆ คนหลาย ๆ ชีวิตที่เขามีความลำบาก หรือว่าเขามีความจำเป็นอะไรหลาย ๆ อย่าง นั่นคืออีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าอีกเรื่องหนึ่งก็คือหลาย ๆ คนน่ะทำปล้นจี้เขา เพราะว่าความคึกคะนองเนาะนะคะ แล้วก็คิดว่ามันได้เงินง่ายพอได้เงินมาทีหนึ่งก็เอาไปใช้จ่ายบางครั้งก็ใช้จ่ายโดยอะไรอะไม่ถูกที่ถูกทาง บางครั้งก็เอามากินมาเที่ยวมาเล่นกันโดยที่ไม่ได้คิดเลยว่า เวลาเรากินเราเที่ยวเราเล่นเนี่ย เงินมันหมดไปเร็วมาก แต่เราไปทำผิดเนี่ย เราไม่ตรึกตรองให้ดี คิดดูนะคะว่าชีวิตเรามันเปลี่ยนเลยนะทำผิดชีวิตเปลี่ยนจริง ๆนะคะ นี่แหละอย่างที่เห็นตัวอย่างมานี่เลย หลาย ๆ ตัวอย่างที่เห็นและก็ผ่านมา บางคนน่ะ ดำเนินชีวิตอยู่ดีๆกลับคิดว่าการหาเงินแบบเนี้ยมันเป็นเรื่องง่ายแล้วมันก็ได้แบบว่า ถ้าได้มามันก็ได้เยอะแล้วก็คุ้มเขาคิดอย่างนั้นเนาะแต่ทีเนี้ยเขาไม่คิดสิเนาะว่าถ้าเกิดว่าโดนตำรวจจับได้หรือว่าเขาต้องไปอยู่ในคุกในตารางอะไรแบบเนี้ยวันเวลาที่เขาทำน่ะมันน้อยนิดเดียวไม่กี่ชั่วโมงเขาก็ทำเสร็จแล้วหรือไม่ถึงชั่วโมง 2-3 อะไรอะ นาทีมั้งเนาะนะคะเพราะว่าความเร็วมันต้องใช้ความเร็วแล้วเสร็จแล้ว การถ้าตำรวจจับได้เธอต้องไปติดคุกติดตารางแต่ต้องไปทำใช้กรรมที่เราทำอยู่นะมันใช้เวลานานมาก แล้วกว่าเราจะออกมาอีกทีนึงเนี่ย โลกภายนอกเขาไปถึงไหนกันบ้างแล้วเราก็ไม่รู้เลยนะคะการทำมาหากินของเราก็ต้องหยุดลงตรงนั้นการเล่าเรียนของเราก็ต้องหยุดลงตรงนั้นนะคะแล้วทีเนี้ยเมื่อเรา เข้าไปอยู่ในนั้นแล้วออกมาหลายๆคนเขาก็รังเกียจว่าเป็นคนเด่นคุกว่าเป็นคนติดคุกมาก่อนไปสมัครงานที่ไหนเขาก็ไม่รับแล้วไปทำดีกับใครเขาก็ไม่ต้องการที่จะ มองเห็นความดีนั้นๆเพราะเขาคิดว่าผ่านคุกผ่านตารางมาแล้วใช่ไหมล่ะคะทีเนี้ยป้าเดือนนึงอยากจะบอกว่าก่อนที่จะทำอะไรน่ะนะคะนึกถึง ให้นึกถึงวันข้างหน้าว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นอย่าคิดว่า เราเคยทำมาแล้ว2หนเราเคยทำมาแล้ว3หนเรายังผ่านได้ แล้วครั้งนี้เนี่ยเราก็จะต้องรอดนะคะมันไม่รอดเสมอไปหรอกนะคะมันไม่ได้คิดว่าทุกครั้งที่เราทำแล้วจะเป็นผลสำเร็จไม่ว่าใครจะทำอะไรก็ตาม ในโลกเนี้ยและในที่ต่างๆของเราทุกคนจึงไม่ได้เคยคิดว่าทำอะไรแล้วอ่ะจะสำเร็จภายในครั้งเดียวนะคะมันไม่ใช่เนาะมันไม่ใช่แล้วขอให้ทุกคนได้คิดนะคะว่า อย่าทำอะไรผิดไปแล้วก็อย่าทำอะไรที่ พลาดไปเพราะพลาดไปแล้วเนี่ยเราเอามันกลับคืนไม่ได้ แล้วเมื่อเราเอากลับคืนไม่ได้เนี่ยชีวิตของเราเองนี่แหละจะอยู่ลำบากเนาะ การที่ พ่อแม่พี่น้องหรือเพื่อนฝูงญาติทุกคนเขาไม่ต้องการเราเมื่อนั้นเนี่ยเราจะรู้ว่านี่เราผิดไปถนัดเลยแล้ววันที่เราจะเอามันกลับคืนมาน่ะมันเอากลับคืนมาไม่ได้ มันหาทางที่จะกลับคืนไม่ได้เลยจึงอยากจะบอกกับเพื่อนๆทุกคนว่าคิดซะหน่อยนะคะคิดซะก่อนว่า ก่อนที่จะทำอะไรลงไปคิดให้หนักๆคิดให้หนักๆนับ1ให้ถึง100ครั้งแล้วครั้งเล่าถ้าถึง100เสร็จก็ให้เป็นพันนะคะว่าทำลงไปแล้วน่ะ มันอาจจะ มีผลตามกลับมานะคะนี่อย่างที่เราเห็นตัวอย่างไปนี้นี่แหละนะคะเห็นไหมล่ะอันนี้บ้านเมืองเขาโทษอะไรอ่ะของเขานั่นน่ะเราไม่รู้เนาะว่าเขามีโทษกันยังไงเขาลงโทษบทลงโทษของเขาเป็นยังไงเนาะนะคะป้าเดือนจึงบอกว่าป้าเดือนไม่ขอเข้าไปเกี่ยวแต่ป้าเดือนแค่อยากจะพูดว่าอย่าทำเนาะนะคะอย่าทำเพราะว่าการกระทำของเราเนี่ยมันกลับมาย้อนเข้าตัวเราเองแล้วก็ พ่อแม่พี่น้องเราเนี่ยที่อยู่ข้างหลังเนี่ยเมื่อเราพลาดไปแล้วเนี่ย คนที่เสียใจก็คือพ่อแม่พี่น้องเราที่อยู่ข้างหลัง แล้วคนที่เขาดีใจก็คือ คนที่เขาเป็นเจ้าทุกข์นะคะ คนเจ้าทุกข์นะเขาดีใจแน่นอนล่ะเพราะว่าเขาได้ของเขาคืนแล้วเขาถึงว่าเขาจะได้ไม่ได้ของเขาคืนแต่เขาก็จับตัวโจรคนนั้นได้ใช่ไหมล่ะเราจึง อย่าทำนะคะป้าเดือนบอกเสมอว่าบอกทุกครั้งว่า เวลาจะทำอะไรน่ะเราควรที่จะคิดให้ดีเนาะนะคะการที่เราทำ ผิดพลาดไปเนี่ย มันอย่างที่ป้าเดือนพูดไปเมื่อกี้ว่ามันเอาคืนไม่ได้ หลังจากที่เอาคืนไม่ได้แล้วล่ะชีวิตของเราเนี่ยก็เปลี่ยนไปถนัดเลยนะคะการที่เราเคยอยู่ดีมีความสุขเคยคิดว่าพ่อแม่พี่น้องอยู่ร่วมกันร่วมหน้าตาญาติพี่น้องเหมือนกันแต่ทีเนี้ยพอเราพลาดไปแล้วเนี่ยเดินไปทางไหนก็มีแต่คนซ้ำเติมเดินไปทางไหนก็มีแต่คนบิดหน้าหนีเพราะฉะนั้น อย่าได้ คิดแล้วก็ริเริ่มที่จะเป็นอย่างที่เขาเป็นกันตัวอย่างเรามีให้เห็นมาหลายๆครั้งหลายๆหนว่าทำลงไปแล้วน่ะมันไม่เกิดอะไรขึ้นเลยหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเรื่องอะไรอ่ะฉันทำแล้วฉันได้เงินฉันทำแล้วฉันมีตรงนั้นตรงนี้แต่ทุกครั้งที่เราเดินออกไปถนนเนี่ยเราสะดุ้งอยู่ทุกเวลานะคะว่าเอ๊ะฉันไปเนี่ยจะมีคนเห็นฉันไหมฉันไปตรงเนี้ยอาจจะมีคนจำฉันได้ไหมแล้วเราจะเอาของกลางเนี่ยไปขายตรงไหนตำรวจจะจับเราไหมนี่แหละคือสิ่งที่เรา ติดอยู่ในใจตลอดเวลามันเป็นตราบาปป้าเดือนคิดว่ามันเป็นตราบาปเนาะของที่เราได้มาโดยไม่ พึง ประสงค์แล้วก็ของที่เราได้มาโดยที่ไม่ใช่ของที่สุจริตเราจึงมีตราบาปอยู่ในใจตลอดเวลาจะเดินจะเหินไปทางไหน จะทำอะไรสะดุ้งอยู่ตลอดเวลาว่าจะมีคนเห็นไหมจะมีคนซ้ำเติมเราไหมจะมีคนที่แบบว่ามาว่าให้เราอย่างโน้นอย่างนี้ไหมอะไรพวกนี้เนาะนะคะเพราะฉะนั้น อย่าคิดทำอะไรนะคะเพราะว่าถ้าคิดผิดเนี่ยชีวิตเปลี่ยนจริงๆแล้วมันก็จะเปลี่ยนไปโดยที่กลับมาอีกไม่ได้เลยนะคะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะแล้วก็อยากจะบอกหลายๆคนเนาะนะคะคิดดีทำดีเป็นสีให้กับตัวเองเนาะนะคะคลิปนี้ลาไปแล้วนะคะพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามให้ป้าเดือนด้วยนะคะแล้วยังไงก็พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปนี้ลาไปแล้วบ๊ายบายจ้าสวัสดีค่ะ